สำหรับคนที่เป็นเบาหวานค่าน้ำตาลแบบนี้หรือเปล่าครับที่คุณอยากมี อยากรู้เคล็ดลับที่จะช่วยทำให้ค่าน้ำตาล ค่าไขมันในเลือดลดลงไหมครับ ยุคนี้โรคที่คนเป็นกันมากขึ้น และอันตรายมากขึ้น นั่นก็คือโรคเบาหวานโรคความดัน ไขมันสูง ไขมันพอกตับ เพราะโรคเหล่านี้นำพาให้เกิดโรคต่างๆ อีกมากมาย เพราะโรคกลุ่มนี้นะครับทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเราต่ำลง และต้องทานยาเยอะมากและเป็นเวลานาน ซึ่งอาจจะเป็นผลทำให้เกิดโรคตับโรคไตโรคหัวใจด้วย ซึ่งเมื่อเป็นแล้วทำให้การใช้ชีวิตยากขึ้นหลายเท่า แล้วสาเหตุเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่เกิดจากการใช้ชีวิต การเลือกรับประทานอาหาร หรือเครื่องดื่มของอร่อยๆทั้งนั้น ซึ่งมีน้ำตาลสูงหรือไม่ก็แป้งเยอะ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณมีน้ำ1แก้ว คุณเติมน้ำตาล1ช้อนลงไปในแก้ว น้ำก็จะกลายเป็นน้ำหวานใช่ไหมครับ และถ้าคุณเติมน้ำตาล1หรือ2ช้อนเป็นเวลา1ปี น้ำในแก้วก็จะกลายเป็นน้ำเชื่อม ที่ทั้งไหลช้า ทั้งข้น และทั้งหนืด และถ้าเปลี่ยนเป็น 5 ปีติดต่อกันล่ะครับ แทบไม่อยากจะนึกเลยใช่ไหมครับ ว่ามันจะหนืดและข้นขนาดไหน น้ำในแก้วก็เปรียบเสมือนเลือดในตัวเรา อาหารและเครื่องดื่มบางชนิดที่เรากินหรือดื่มเข้าไปในปัจจุบัน ก็เหมือนกับการเติมน้ำตาลเข้าไปในเลือด อาการบ้านหมุน เวียนหัว เหนื่อยง่าย ฉี่บ่อย อาการแผลหายช้า บางครั้งบางเคส ถึงก็ต้องตัดอวัยวะบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตไว้ อาการทั้งหมดเหล่านี้เกิดจากร่างกายกำจัดน้ำตาลและไขมันในร่างกายไม่หมด หากปล่อยทิ้งไว้นานๆ จะทำให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้ช้าลง นอกจากการรักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันแล้วนะครับ ผมขอเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาโดยใช้สมุนไพรจากธรรมชาติ หลายตัวมีงานวิจัยว่าสามารถช่วยลดค่าน้ำตาล ค่าไขมัน ค่าความดันได้ ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายกลับมาทำงานได้ดีขึ้น ผมขอเสนอตัวนี้เลยครับ Alpha Herb Alpha Herb มีส่วนผสมกว่า 12 ชนิด แต่หลักๆ มีดังนี้ครับ 1. อาร์ติโชกเป็นพืชนำเข้าจากประเทศสเปน ซึ่งตัวเขาเองจะเข้าไปช่วยลดค่าไขมัน ลด LDL เพิ่มไขมันดี และช่วยบำรุงตับให้ทำงานได้ดีขึ้น 2. มะระขี้นก นับว่าเป็นสมุนไพรไทยที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยลดค่าน้ำตาลได้ 3. ชินนามอนหรืออบเชย ที่จะคอยช่วยลดค่าไขมัน ปรับสมดุลให้คุณ 4. ผักเชียงดา เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรพื้นบ้าน แต่มีประโยชน์มากที่ช่วยลดค่าน้ำตาลในเลือดได้ดี 5. น้ำมันงาดำที่คอยช่วยเผาผลาญและสลายไขมัน แถมยังป้องกันหลอดเลือดแข็งตัว เราเห็นถึงความสำคัญในการเลือกสมุนไพรและอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงให้ทีมวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญมาคิดสูตรนี้ให้ จึงเกิดมาเป็น Alpha Herb กล่องนี้ครับ หลายคนที่ทาน Alpha Herb ไปแล้วได้ผลตอบรับกลับมาดีเลยครับ ผู้ป่วยเบาหวานท่านหนึ่งต้องลุกไปฉี่กลางดึก 5-6 ครั้ง พอทาน Alpha Herb ต่อเนื่อง ปัญหาเหล่านี้ก็ไม่มากวนใจอีกแล้วครับ บางท่านมีค่าน้ำตาลสูง ค่าน้ำตาลก็ปรับลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับ ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากเลยครับ ใส่ส่วนผสมขนาดนี้จะราคาเต็ม 1 กล่อง 30 แคปซูล ในราคา 1,790 บาท ทักมาตอนนี้เหลือเพียง 890 บาทเท่านั้นครับ และคุ้มสุดๆนะครับ โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 2 กล่องแถม 1 กล่องได้ 90 แคปซูลจากราคาเต็ม 5,370 บาท ลดเหลือเพียง 1,780 บาท มีบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ และถ้าคุณสนใจลดค่าน้ำตาลลดค่าไขมันด้วยสมุนไพร คลิกที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลดูแลสุขภาพให้กับคุณด้วยนะครับ ลองไปดูตัวอย่างประสบการณ์ผู้ใช้จริง Alpha Herb กันครับ
ป้าอายุ70แล้วค่ะเกษียณอายุมาได้70ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านดูแลบ้านเฉยๆ ชื่อ Alpha Herb ไม่นานหรอกนะสักครึ่งเดือนรู้สึกเราไม่เวียนหัวไม่บ้านหมุน ไม่ปวดเข่าปวดขา รู้สึกมันดีอ่ะมันดีขึ้น เราตอนแรกว่าคิดว่าเราหลอนหรือเปล่า แต่กินไปเรายิ่งดีอ่ะเรายิ่งดีเรา อัลฟาเฮิร์บค่ะ สุดยอด